สวัสดีครับ วันนี้ร้าน หนึ่งศูนย์เก้า แคมป์จะมารีวิวมีดอเนกประสงค์นะครับ GERBER AMBER SLIM CUT นี่รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะประกอบด้วยชิ้นงานหลักๆ สาม ชิ้นนะครับ ก็คือเป็น สาม ชิ้นที่คนใช้งานในชีวิตประจำวันจะต้องใช้ ประจำนั่นก็คือมีด กรรไกรแล้วก็เปิดขวดน้ำอัดลม ตัวนี้นะครับแก้มก็จะเป็นแก้มอลูมิเนียมนะครับทำสีอโนไดซ์นะครับ แล้วก็ตัว ตัวชิ้นงานก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ เคลือบซาตินนะครับ เนี่ยครับเป็นผิวอย่างเงี้ยครับ คือบางคนเนี่ยเขาจะนึกว่ามันเป็นรอยนะครับ แต่คือซาตินเนี่ยมันจะเป็นรอยลายของมันจะเป็นแบบนี้แล้วอ่ะเหมือนกับเป็นรอยแต่มันไม่ได้เป็นรอยนะครับ แล้วก็ชิ้นงานเนี่ยอย่างใบมีดเนี่ยครับ ก็จะสามารถเปิดด้วยมือเดียวได้เลย แล้วก็ชิ้นงานมีขนาดใหญ่ หนา คือผลิตออกมาเพื่อใช้งานลุยๆเลยครับ ค่อนข้างจะเป็นชิ้นงานที่ค่อนข้างจะแข็งแรง แล้วก็ตัวนี้ก็ใบมีดนะครับ เพื่อความปลอดภัยก็จะมีระบบ safety นะครับ ก็จะเป็น frame lock นะครับ ก็ก็กดก่อนแล้วค่อยพับ จะพับใบมีดได้ ส่วนกรรไกรก็เปิดออกค่อนข้างจะง่ายนะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ สามารถตัดสังกะสีบางๆได้ เพราะว่าคือ GERBER เขาให้ชิ้นงานมาค่อนข้างจะแข็งแรง แล้วก็มีความคมค่อนข้างจะสูง พับเก็บก็ธรรมดา แล้วก็ดีไซน์สวยครับตัวนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์ GERBER อยู่ที่หมุด ถัดมาชิ้นสุดท้ายเราก็จะเป็นตัวเปิดขวดนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่ค่อนข้างจะโอเคแข็งแรงอยู่ แต่รุ่นนี้ก็ปกติแล้วเปิดขวดเขามักจะรับตรงนี้ให้แหลมเพื่อจะเป็นไขควงด้วย จะเพิ่มมาอีกหนึ่งฟังก์ชัน แต่ว่าตัวนี้กลับไม่ได้รับมา ก็คือปล่อยเป็นแหลมๆอย่างนี้ เป็นทื่อเป็นไม่ได้เป็นไขควง ครับเก็บก็สะดวก ตัวนี้ก็จะเป็นที่ร้อยพวงกุญแจครับ เพราะว่า ทาง GERBER ผลิตรุ่นนี้มาสำหรับพกติดตัวใช้งาน ก็ให้ร้อยติดพวงกุญแจได้เลย แต่ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเพราะว่ามันจะมีน้ำหนักนิดนึง ถ้าร้อยติดพวงกุญแจ ตัวนี้จะมีให้เลือกสามสีนะครับ นั่นก็คือหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็คือสีดำ แต่ในในตัวแคตตาล็อกเขาเขาจะลงว่าตัวนี้คือสีสีนิล ซึ่งทางร้านก็ไม่สามารถแยกออกได้ว่านิลกับดำมันต่างกันตรงไหน ตัวนี้ก็คือตัวสีส้ม สีส้มก็จะดูเด่นนิดนึง แล้วก็สีสุดท้ายก็คือสีเขียว สีเขียว มันจะเขียวอ่อนๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ในในสเปคสีเขาก็จะบอกว่าสีน้ำทะเลบอลติก เราก็ไม่เคยไปก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ก็เลยเรียกว่าสีเขียวอ่อนแล้วกัน แต่ถ้าเป็นสีดำกับสีส้ม ตัวใบมีดก็จะเป็นคนละสีกับตัวสีเขียว ตัวสีเขียวเนี่ยจะทำสีฮันโดไดมา ซึ่งค่อนข้างจะเป็นออกไปทางดำกว่าธรรมดานิดนึง เพราะว่าตัวสีดำหรือสีส้มเนี่ยจะเป็นเคลือบซาติน ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลครับ มันก็จุดดีจุดด้อยก็ต่างกันในการทำสี ก็ถือเป็นรุ่นที่น่าพกติดตัวรุ่นหนึ่งเลยเหมือนกัน ด้วยขนาดด้วยน้ำหนัก ก็ค่อนข้างจะโอเค ถ้าลูกค้าสนใจหรือต้องการก็ซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ของร้าน หนึ่งศูนย์เก้า แคมป์ได้เลยนะครับ ก็มีทั้ง Lazada มีทั้ง Shopee หรือว่าถ้าจะมาดูที่ร้าน ร้านก็จะเปิดอยู่ที่ที่บ้าน ก็คือทุกวันนี้เราก็จะเปิดอยู่ที่บ้านพักของเรา ก็ทำเป็นโชว์รูมเอาไว้ ก็ search หาตาม Google ได้เลยนะครับว่า เอ่อ ร้อยเก้า แคมป์นะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ ร้อยเก้า แคมป์ครับ สวัสดีครับ